ชอบค่ะ มันหรูดี ซื้อสดเลย
ลูกค้าอยู่ไม่ไกลจากเราครับนี่เอาโบแดงมาให้แล้วเรียบร้อย อยู่แค่บางแคเท่านั้นเองนะฮะ ปากซอย เอาไปส่งมอบรถกันครับ มาถึงอู่ของน้าแมนอะไหล่ซิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าแมน อุ้ยไม่น่าจะใช่นะฮะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่น้าแมนแต่เจ้านายของน้าแมนอีกทีหนึ่งนี่เขาเรียกเป็นผบสูงสุดนั่นเองนะครับ วันนี้เลือกออกนี่ Toyota Majesty ทำไมถึงเลือกซื้อรถเป็น Toyota Majesty อะครับ
ชอบค่ะ มันหรูดีแล้วก็ไปถึงที่เต็นท์ก็ไม่ถึง
ครับ
5 นาที
ฮะ
ซื้อสดเลย
พอเห็นปุ๊บชอบเลย
ชอบค่ะ
ได้ดูรถสภาพเป็นยังไงบ้างครับ ดูจากสภาพที่เราเห็น
สภาพดีมากค่ะสวยถูกใจค่ะ
โอ้ ควักเงินสดเลยนะฮะ
เงินสดค่ะ
เฉียดเฉียด2 ล้านนะคุณผู้ชมนะบอกเลยครับ ควักเงินสดคันนี้แล้ววันนี้มาส่งถึงที่นะครับยังไงครับ
บริการทุกอย่างค่ะสภาพรถพนักงานบริการให้
ครับ
Grade A ค่ะให้
โอเค
Grade A ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตส่งมอบรถนะครับ Majesty คันนี้ให้กับครอบครัวของน้าแมนอะไหล่ซิ่ง และตัวพี่ด้วยนะครับ มีความสุขมากแล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ